ช่วงธรรมนูญชีวิต สนับสนุนโดยสถาบันการแพทย์วิถีอิสลาม เอสคูดอส บาย อริยา สปาโปรดักต์ เฮิร์บแอนด์เนเชอรัลไทยแลนด์ อิอฺติกาฟ ความลับ สิบ วันสุดท้ายของเดือนรอมฎอน อิอฺติกาฟหมายถึงการที่บุคคลพยายามเก็บตัวอยู่ในมัสยิดอย่างสงบตามวิธีการที่ได้กำหนดไว้ การอิอฺติกาฟเป็นซุนนะห์คือแบบปฏิบัติและวิถีชีวิตที่ท่านศาสนทูตมุฮัมมัดไม่เคยละทิ้ง นับตั้งแต่ท่านเริ่มเข้ามายังนครมะดีนะห์จวบจนกระทั่งท่านเสียชีวิต ในขณะที่เราพบว่าประชาคม muslim ในปัจจุบันจำนวนน้อยมาก ที่ให้ความสำคัญและให้การตอบรับวิถีแห่งการบ่มเพาะจิตใจตามแบบอย่างนี้ การอิอฺติกาฟคือการปลีกตัวออกจากภารกิจทางโลก และครอบครัวสู่การแสวงหาความผ่องแผ้วทางจิตวิญญาณ เสริมสร้างพลังงานและศักยภาพเพื่อเป็นกลไกที่จะเอื้ออำนวยให้กิจกรรมต่างๆในการดำเนินชีวิต เป็นไปอย่างราบรื่นและดียิ่งขึ้น เดือนรอมฎอนเป็นเดือนที่เต็มไปด้วยความจำเริญ และความอิ่มเอมของการใช้ชีวิต เยี่ยงบ่าวผู้ภักดี ยากจะหาคำอธิบายมาพรรณนาได้ ถ้าการอดในช่วงกลางวันสอนให้เรารู้จักความบริสุทธิ์ใจ การลุกขึ้นยืนละหมาดในยามกลางคืนสอนให้เราเข้มแข็งและอดทน การอิอฺติกาฟในช่วงสิบวันสุดท้ายของเดือนรอมฎอน ก็คือวงจรของการนอบน้อมสมบูรณ์แบบ ที่เราสามารถเข้าใกล้อัลลอฮ์ รำลึกถึงความยิ่งใหญ่ของพระองค์ สำนึกในบุญคุณอันใหญ่หลวง จงขออภัยโทษจากมวลบาป ทำให้แผ่นลิ้นชุ่มด้วยการอ่านอัลกุรอาน ซึ่งเป็นดำรัสแห่งพระผู้เป็นเจ้า นึกถึงชีวิตหลังความตาย จุดหมายที่อาจจะเป็นสวรรค์หรือนรก และเป็นเรื่องที่เราหลงลืมมากที่สุด ท่านศาสนทูตมุฮัมมัดเข้าใจถึงข้อเท็จจริงของโลกหน้า ความสุขในสวรรค์และการทรมานในไฟนรก ท่านได้นำมาสอนและเสียสละในช่วงเวลาที่ท่านอยู่ทั้งหมด เพื่อชี้ทางให้ประชาชาติของท่าน รู้จักพระผู้เป็นเจ้า รู้จักเส้นทางสวรรค์ เตือนให้พวกเรารู้ถึงการล่อลวงของชัยฏอนมารร้าย ที่จะนำไปสู่ไฟนรก ท่านยังเป็นแบบอย่างที่ดีที่สุดในการประพฤติตนเป็นบ่าวผู้นอบน้อม และขวนขวายเพื่อให้ได้มาซึ่งความโปรดปรานขององค์พระผู้อภิบาล muslim จำเป็นต้องเป็นผู้ที่หักห้ามอารมณ์ปรารถนาของตนอยู่ตลอดเวลา แม้บางครั้งเป็นความปรารถนาที่ศาสนาอนุมัติก็ตาม ทั้งนี้เพื่อทำตัวให้ว่าง เพื่อการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ และเพื่อที่อารมณ์ปรารถนาของตนได้โน้มเอียงมาสู่ความรักในอัลลอฮ์ และเพื่อเป็นการกระตุ้นให้ตัวเองเกิดความยินดี ที่จะสลัดความชั่วทิ้งไปจากอารมณ์ปรารถนา แท้ที่จริงแล้วอารมณ์ปรารถนานั้นมักคอยแต่จะบงการไปสู่ความชั่วและเร่งเร้าไปสู่ความประพฤติผิด ดังดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสไว้ความว่า แท้จริงอารมณ์นั้นคอยแต่จะบงการไปสู่ความชั่ว เว้นแต่บุคคลที่อัลลอฮฺทรงเมตตาเขา ผู้อิอฺติกาฟควรยุ่งอยู่กับการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ เช่น การทำซิกรุลลอฮ์ การอ่านอัลกุรอาน การทบทวนความรู้ ผู้อิอฺติกาฟควรถือศีลอด เพราะการอิอฺติกาฟขณะถือศีลอดนั้นเป็นสิ่งที่ประเสริฐยิ่ง และเป็นการทำให้สามารถสยบอารมณ์ต้องการต่างๆได้ อีกทั้งเป็นการชำระจิตใจให้สะอาดบริสุทธิ์ ผู้อิอฺติกาฟควรอิอฺติกาฟในมัสยิดที่มีการละหมาดทุกวันศุกร์ ผู้อิอฺติกาฟไม่ควรพูดอะไรนอกจากคำพูดที่ดี จะต้องไม่ด่า นินทา ยุแหย่และพูดไร้สาระ สิ่งที่ไม่ควรปฏิบัติขณะอิอฺติกาฟ ก็คือผู้อิอฺติกาฟไม่ควรกรอกเลือดและการเจาะเส้นเลือด เพื่อไม่ทำให้มัสยิดสกปรก ถ้าหากกลัวว่าจะทำให้มัสยิดสกปรก ก็ถือเป็นสิ่งที่ต้องห้าม ผู้อิอฺติกาฟไม่ควรทำงานหรือทำอาชีพเช่นทอผ้าและเย็บผ้า หรือค้าขายแม้เล็กน้อยก็ตาม สิ่งที่ทำให้การอิอฺติกาฟเสียก็คือการร่วมประเวณีโดยเจตนา แม้ไม่ถึงขั้นหลั่งอสุจิก็ตาม ดังดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตรัสว่า และท่านทั้งหลายอย่าร่วมประเวณีกับภรรยาของพวกท่าน ขณะที่พวกท่านพำนักอยู่ในมัสยิด ออกจากมัสยิดโดยเจตนาและโดยไม่มีความจำเป็น สิ้นสภาพจากการเป็นอิสลาม มึนเมาและเป็นบ้า มีเลือดประจำเดือนและเลือดนิฟาส เพราะไม่อาจอยู่ในมัสยิดได้ ยินยอมให้ผู้อิอฺติกาฟเลิกการอิอฺติกาฟที่เป็นสุนัตได้ และออกจากมัสยิดเมื่อเขาต้องการ และเมื่อเขากลับเข้าไปในมัสยิดอีก ก็ให้เนียตทำการอิอฺติกาฟใหม่ สิ่งที่ทุกคนควรฉุกคิดก็คือท่านศาสนทูตไม่เคยละทิ้งการอิอฺติกาฟในชีวิตของท่านหลังการอพยพสู่นครมะดีนะห์ แม้ว่าท่านจะมีภารกิจที่ต้องรับผิดชอบมากมาย เรื่องนี้เพื่อจะบอกและกำชับให้รู้ว่า สิบ วันสุดท้ายของเดือนรอมฎอนคือ ความลับคือประตูสำคัญที่เปิดรอให้บ่าวทุกคน เข้ารับสิทธิ์การปลดปล่อยจากโซ่ตรวนของไฟนรก และจองที่พำนักในสวรรค์อันนิจนิรันดร์
سبحانك.